ผัดกะเพราหมูสามชั้น เข้ากันกับบรรยากาศฝนตกครึมๆตวง
กะเพราหมูสามชั้น
เพื่อ
ผัดกะเพราหมูสามชั้น
โอ้ยตะหลิวเจ้าอันนี้คือได้ใจ
ข้าวหมูสามชั้นครับใส่น้ำมันมะพร้าว ผัดนะครับน้ำมันมะพร้าวโคโควัน
โคโค่วัน
ครับดู
หอมกลุ่มเลยบาน
นี่คือ หมูสามชั้น
โอ้ กินเครื่องเทศออกแล้วค่ะ หอมต้นกระท่อมเลย หอมต้นกระท่อมเลย
ผัดหอมๆน้ำมันมะพร้าว
หอมน้ำมันมะพร้าวนะคะ
นี่ครับหมูสุกกัน
นี่คืออยู่ค่ะที่จะได้ยินกัน
หมูบาง
หอมหอมกระเทียม ตะหลิวตะหลิวแต่นี่ได้ใจครับแม่ค่ะ กินเที่ยเดียวถ้วยตักบาทเดียวเต็มถ้วยเลย
ผัด
เติมน้ำสักหน่อย
เราก็ข้อสูตรนี้ใส่ครับ ซอสสาคร เข้มข้น
โอ้ เข้มข้นนี่ดีจัง
เข้มข้นดี
คนว่าอ้วนตัวไอ้ค่ะ อวดตัวอยู่ในบ้านตลาดเขาแซ่บ
ต้องไว้แล้วไปเขา
ยังไงได้ค่ะ
กินกับข้าวเจ้า กินกับข้าวเจ้า
จัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ พริกใส่บาน เพิ่มสีสัน ขาดน้ำมันนี่เฮ้า ขาดจานต้องถ้วยเท่าไหร่เท่า
สีสันน่ากิน ผัดกะเพราครับ
จานนี้นั่นก็ทานเจ้า
นี่ครับซอสสุขภาพครับซอสสาคร
สาครขวดเดียวจบ
ผัดหอม หอม หอม มันออกคล้ายๆ วัดค่ะ
ใส่กับเหนียวห้องใส่ โอ้โห น่าทานมากเลยจัดไปเลยค่ะ
ซอสสาคร
งานนี้บ่ค่ะ
รอยครับผัดกะเพรา
กินน้ำกันได้จ้ะพี่น้อง
แซ่บครับ
กิน